สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมินหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คน
ครับ
มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
ครับพยาภาคนโกสุริโยบานทามีตั้งแต่โกไปนาโกไปนาอย่างเดียวพี่น้อง
เป็นจังใดเรียกว่าสมใจ FC แฟนคลับทั้งประเทศพยาคำผานเมื่อคืนนี่เกิดอะไรขึ้นเมื่อน้องไรอันกาดบัณฑิต
ครับ
เทพบุตรเพลงลูกทุ่งแม่นบ่
อ่า
มาพบกับน้องอุ๋งอิงเทพธิดาลำเพลินติพยาคำผาน
สุดยอด
เรียกว่า FC แฟนคลับส่งเสียงกรี๊ดด้านหน้าเวทีนี่พยาผานโอ้ขอบ่อยากบรรยายเลย
ตั้งแต่บ่ทันได้ขึ้นเวทีแอดมินน้อย
เป็นจังใด
FC แฟนคลับพอได้ยินเสียงประกาศเท่านั้นล่ะ เออ
พอหยุดประกาศแล้วนะ
โอ้โหกรีดสนั่นปันปืน
ขนลุกเลยว่าสั่นเถาะ
แม่นเรียกได้ว่าสาแก้วนี่แทบแตก
เอ้า แม่นบ่
อืม
อ้าวล่าสุดพี่น้องสำหรับศิลปินคนนี้น้องไรอันกาดบัณฑิตจำปาสินได้ออกมาเคลื่อนไหวเป็นครั้งแรก หลังจากที่ร่วมงานกับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงบนเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เรียกว่าทั้งคู่เคมีเข้ากันสุดๆว่าสั่นเถาะ
ครับ
น้องได้ออกมาเคลื่อนไหวว่าจังสี่พี่น้องเปิดประสบการณ์ขึ้นเวทีหมอลำครั้งแรกสนุกสนานมากครับเพิ่นว่าขึ้นไฮดรอลิกขาสั่นมากไม่ใช่ขาสั่นอีไฮดรอลิกก็สั่นเพิ่นว่า ขอบคุณโอกาสดีๆครับขอบคุณพ่อโจน้องอุ๋งอิงและวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและขอบคุณมาลัยจากทุกๆบ้านด้วยครับเพิ่นว่ามีโอกาสไว้ร่วมงานกันอีกนะครับเพิ่นว่า
อืม ครับ
ไรอันกาดบัณฑิตพร้อมกับมีการโพสต์รูปภาพมาลัยล้นคอ FC แฟนคลับสงสัยพญาคำผาน
ว่า
ศิลปินรับเชิญบนเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องไรอันกาดบัณฑิตถือว่าเป็นศิลปินรับเชิญที่มาลัยเยอะที่สุดใช่หรือไม่ FC แฟนคลับมีความคิดเห็นว่าจังใดพี่น้อง
ครับก็ถือว่าสำหรับการปรากฏตัวบนเวทีสาวน้อยของน้องไรอันกาดบัณฑิตเนาะสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆ
ค่ะ
ให้กับ FC แฟนคลับของสาวน้อยเพียนแพงได้หลายเรื่องหลายเล่าว
เมื่อคืนนี้บ่มีผู้ใดที่เบิ่งแล้วสิบ่ยิ้มตามพญาคำผานดูไปยิ้มไปมีความสุขไปขนาดลืมซีนพญาคำผาน
อืม ผู้ใดเริ่มสิ้นอย่างนี้เริ่มสิ้นนี่อย่างอยู่ใส่
ลืมเนื้อลืมเนื้อขนาดลืมเนื้อลืมเนื้อยังไงให้น่ารักว่าสั่นเถาะ
เนื้อเพลง
เนื้อเพลง
บ่เป็นเนื้องัวเด้ออืม
ขนาดลืมเนื้อยังหนาฮักว่าสั่นเถาะล่าสุดเป็นข่าวแล้วพี่น้องสำหรับการแสดงเมื่อคืนเนาะ
อืม
ข่าวลูกทุ่งเพิ่นได้ออกมาเขียนข่าวว่าจังสี่เพิ่นคำผาน
ครับ
สมใจแม่แม่ FC ที่รอคอยจริงๆไรอันกาดบัณฑิตขึ้นเวทีหมอลำครั้งแรกรับเชิญเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่จังหวัดสระแก้วคืนวันที่18กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
อืม
แม่แม่ FC มากันแน่นคึกคักสุดๆงานนี้ไรอันอุ๋งอิงโชว์ความน่ารักซุกซนตะมุตะมิร้องเพลงหมอดูหมอใจและอีกหลายเพลงให้แฟนๆได้สนุกสนานบันเทิงมีความสุขเต็มอิ่มเพิ่นว่า
อืม พูน
แน่นอนแม่แม่เปมาลัยแบบแน่นจุกๆฉ่ำๆเพราะไรอันอุ๋งอิงทั้งเก่งน่ารักเคมีลงตัวสุดๆไปเลย
อืม
ส่งงานจ้าขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ทางสระแก้วทุกคนเด้อจ้าที่หักแพงเอ็นดูหลา มื้อนี้หล่ามีความสุขในการทำงานคักจ้า ขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ FC พี่ไรอัลทุกคนเด้อจ้า ที่มาให้กำลังใจหล่ากับพี่ไรอัล อันนี้คือโพสต์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงข่าวเพิ่นเอามาเขียน
ครับ
พ่อใหญ่ผาน ขอบพระคุณ FC พลังเงียบของหล่าทุกคน และ FC สาวน้อยทุกท่านที่คอยสนับสนุนหล่าทุกด้าน บ่ว่าหล่าและครอบครัวสิเฮ็ดอิหยัง พ่อๆ แม่ๆ ก็คอยซัพพอร์ตหลายอยู่ตลอด ขอบพระคุณพ่อโจ แม่นุช ย่าสุภาพ ลุงอำนาจ พ่อนนท์ แม่บี และอาจารย์นักดนตรี ทีมคอนวอย และพี่ๆ ทีมงานแดนเซอร์ทุกคนที่คอยให้กำลังใจหล่าอยู่ตลอด หล่าฮักพ่อๆ แม่ๆ ทุกคนเด้อจ้า ขอบพระคุณที่บ่ถิ่มบ่ป๋าหล่าและครอบครัวของหล่าเด้อจ้า หล่าฮักพ่อๆ แม่ๆ เด้อจ้า ขอบพระคุณบ้านฮักหล่าเด้อจ้า ที่คอยปูทางและสนับสนุนหล่าอยู่ตลอด
ครับ
อันนี้คือข่าวลูกทุ่งเพิ่นได้ออกมาเขียนข่าว พ่อใหญ่คำผาน เป็นจังใดมื้อคืน เรียกว่าศิลปินทั้งสองบ้าน บ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับของน้องมีเพชรบ้านแพง แล้วก็บ้านของน้องไรอัลกาจบัณฑิต อะหยะมื้อคืนนี่
อะหยะ
อะหยะ ว่าซั่นเถาะ
เจ้าบ้านก็น่ารัก
ค่ะ
รับเชิญก็น่ารักพี่น้อง เรียกได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งไปรับ สิว่าไง รับแขก
ค่ะ
รับพ่อๆ แม่ๆ FC แฟนคลับของพี่ไรอัลตั้งแต่เว็นๆ พุ้น ซึ่ง FC เพิ่นก็มาหลาย ถือว่าเป็นเจ้าชายแห่งวงการลูกทุ่งพี่น้อง สำหรับน้องไรอัลกาจบัณฑิตเนาะ FC แฟนคลับเพิ่นหลาย แล้วเป็นศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ได้มาลัยเยอะที่สุดเมื่อคืนนี้ โอ้โห
น้องอุ๋งอิ๋งก็น่ารัก มีการออกมาขอบคุณ FC แฟนคลับของพี่ไรอัลกาจบัณฑิตเนาะ แล้วแอดมินหน่อยมีโอกาสเข้าไปเบิ่งคอมเมนต์ในช่องของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ช่องใหญ่ช่องหลักเพิ่นพี่น้อง
ครับ
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปการแสดงที่เบิ่งไปยิ้มไป แล้วยิ่งไปเห็นคอมเมนต์พ่อใหญ่คำผาน แฮงอิ่มแฮงเต็มในหัวใจอีหลีเด้
เป็นจังได๋
เพราะว่าอีหยังทั้งสองบ้านฮักของศิลปินแหม ทั้งน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ของน้องไรอัลกาจบัณฑิต มีการเข้ามาส่งกำลังใจให้กันจังซี่แหม
เว้าถึงกันและกัน
เว้าถึงกันและกันจังซี่แหม ฝากน้องไรอัลด้วยนะคะ อันนี้คือ FC แฟนคลับของน้องไรอัลจังซี่แหม
น่ารัก
ในด้านของน้องอุ๋งอิ๋งก็คือจังนี่ล่ะ เพิ่น
ฝากลูกสาวแหน่เด้อ
มันก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งคลิปที่เบิ่งไปแล้วก็มีความสุข รวมถึงคอมเมนต์นำเนาะพี่น้องเนาะ
ใจแลกใจ
แต่บาดที่นี่ FC แฟนคลับว่าจังซี่เด้ เข้าไปส่องเบิ่งคอมเมนต์พ่อใหญ่ผาน
ว่า
หลายๆ คนบอกว่าอยากให้มาอีกสำหรับน้องไรอัลกาจบัณฑิต ต้องมีตอนต่อไปว่าซั่นเถาะ เพราะว่ามื้อ
EP 2
EP 2 เพราะว่าอีหยังหลายๆ คนเบิ่งแล้วก็คือจะมีความสุข หัวตั้งแต่ฮู้ว่าน้องไรอัลกาจบัณฑิตเพิ่นเว้าเก่ง พ่อใหญ่ผาน
อุ้ย เว้าเก่ง
แม่นบ่
เว้า แล้วเว้าเป็นตาฟังพร้อม
เว้าเป็นตาฟัง คือจังเว้าแบบธรรมดา ตั้งแต่ว่ามีมุก มีหยอด มีจังซี่แหม
ครับ โอ้โห
แม่นบ่
อ่ะ ถือได้ว่าเมื่อคืนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตื่นเต้น จนลืมเนื้อ พี่ไรอัลก็คือกันพี่น้องลืมคนละวรรค
ค่ะ ลืมคนละวรรค
แม่น เพราะว่าทั้งคู่ไม่ได้ร้องเพลงคู่กันเลย
ค่ะ
ที่ออก MV จังซี่ก็คือต่างคนต่างร้อง ค่ะ แม่นบ่ล่ะ บ่ได้ซ้อมเข้ากัน ก็เลยผิดพลาดเล็กน้อย แต่ว่าไม่ใช่ปัญหา FC แฟนคลับบ่ได้โฟกัสตรงนั้น โฟกัสที่ความสนุก ความน่ารักเมื่อคืนนี้ โอ้โห เรียกได้ว่าบรรยากาศหวานแหววซะเหลือเกิน สมกับเป็นเดือนแห่งความรัก
แม่นบ่ อ่ะ จังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิป อีกหนึ่งเรื่องราวนำมาฝากพี่ตอนน้องสำหรับมื้อนี้ ตื่นเช้ามาหลายๆคน โอ้โห พ่อใหญ่คำผาน ข้าวเช้าบ่ต้องกินก็ได้ อิ่มอกอิ่มใจตั้งแต่มื้อคืนแล้ว แม่นบ่ แม่น กลุ่มปิดกะอ้ายยะ FC แฟนคลับด้านหน้าเวทีกะอ้ายยะคือกัน แม่นบ่ สำหรับการแสดงมื้อคืน มื้อคืนมีกลุ่มปิดพร้อม
แม่น ทางด้านน้องไรอัลกาจบัณฑิต ค่ะ พี่น้องเพิ่นได้ออกมาโพสต์เนาะ เปิดประสบการณ์ขึ้นเวทีหมอลำครั้งแรก สนุกสนานมากครับ
ค่ะ
ขึ้นไฮดรอลิก ขาสั่นมาก เพิ่นว่าบ่แม่นแค่ขาเด้ สั่น ไฮดรอลิกกะสั่น เพิ่นว่า ขอบคุณโอกาสดีๆครับ ขอบคุณพ่อโจ น้องอุ๋งอิ๋ง และวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง และขอบคุณมาลัยจากทุกๆ บ้านด้วยครับ มีโอกาสไว้ร่วมงานกันอีกนะครับ เพิ่นว่า แสดงว่าต้องมาอีกดินี่
ต้องมาอีก
แม่นนะ สุดยอด สุดยอด
อ่ะ โอ้ เป็นจังไดแล้วล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงออกมาเคลื่อนไหวพ่อใหญ่คำผาน มื้อคืนนี่ผ่านไปแล้วสำหรับมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ มื้อแลงสำหรับ FC แฟนคลับผู้ใดอยู่ใกล้พี่น้อง สามารถเดินทางไปให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงได้คือเก่าเหมือนเดิม มื้อแลงนี้พ้อกันกับอีหล่าและกะทีมงานสาวน้อยที่หน้าเทศบาลตำบลชากบก พ่อใหญ่ผาน ตำบลชากบก อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง พ่อๆ แม่ๆ ชาวระยองคิดฮอดหล่าบ่น้อจ้า เพิ่นว่า
สิเหลือเด้อ
อันนี้คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ออกมาเคลื่อนไหว โพสต์สุดท้ายว่าซั่นเถาะ
ครับ
อ่ะ
สุดยอด เป็นจังได๋ สุดยอด แม่ผาน โอ้ย อ่อนซ้อนแล้วเนาะ ผู้ใดว่า
ส่งงานก็มีการเว้าฮอดพี่ไรอัลเด้ ขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ ทางสระแก้วทุกคนเด้อจ้า ที่ฮักแพงเอ็นดูหล่า มื้อนี้หล่ามีความสุขในการเฮ็ดงานคักจ้า ขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ FC พี่ไรอัลทุกคนเด้อจ้า ที่มาให้กำลังใจหล่ากับพี่ไรอัล เพิ่นว่า ขอบพระคุณ FC พลังเงียบของหล่าทุกคน และ FC สาวน้อยทุกท่านที่คอยสนับสนุนหล่าทุกด้าน บ่ว่าหล่าและครอบครัวสิเฮ็ดอีหยัง พ่อๆ แม่ๆ ก็คอยซัพพอร์ตหล่าอยู่ตลอด ขอบพระคุณพ่อโจ แม่นุช ย่าสุภาพ ลุงอำนาจ พ่อนนท์ แม่บี และอาจารย์นักดนตรี ทีมคอนวอย พี่ๆ ทีมงานแดนเซอร์ทุกคนที่คอยให้กำลังใจหล่า
ครับ
อยู่ตลอดว่าซั่น อ่ะ จั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิป อีกหนึ่งเรื่องราวนำมาฝากพี่ต่อน้องสำหรับมื้อนี้ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ